ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือบรรยากาศผู้ที่จะเข้าร่วมอบรมสื่ออาสา ดี เอ็น ซี News ในวันนี้นะครับเราพร้อมแล้วตอนนี้รอต้อนรับคณะจากทีวียี่สิบสี่สถานีประชาชนที่กำลังเดินทางมาจากกรุงเทพตอนนี้คาดว่าน่าจะเลยจังหวัดสิงห์บุรีมาแล้วทางนี้พร้อมไหมพร้อมพร้อมทุกคนพร้อมไหมพร้อมสู้ไม่สู้สู้ทุกคนรอนะฮะจากนะฮะทีวียี่สิบสี่สถานีประชาชนที่กำลังเดินทางมาอบรมที่นี่รายงานสดจากเบเวอรี่ฮิลล์จังหวัดนครสวรรค์ผม
อาจจะเนี่ยสุดท้ายจบลงด้วยดีเราก็รายงานตามข้อเท็จจริงได้สุดท้ายแล้วพอตรวจสอบอีกรอบหนึ่งยืนยันว่าจะต้องไปลงคะแนนเสียงที่โรงเรียนนครสวรรค์แทนอะไรแบบนี้เรารายงานตามข้อเท็จจริงได้อันนี้เป็นตัวอย่างที่เกิดขึ้น
คือที่เราไปถึงปั๊บข้อมูลโดยหลักแล้วเราต้องไปดูว่าหน่วยนี้ไปถึงปั๊บเรารายงานบอกว่าเหตุการณ์ปกติได้แต่ว่าก็ถามว่าไปถึงว่าดิฉันยืนอยู่ตรงหน่วยเลือกตั้งที่เท่าไหร่ว่ามาเลยอำเภออะไร จังหวัดอะไรถูกไหมคะ
รู้ในสิ่งที่เราจะไปทำเราจะได้ทำให้ถูกต้อง
อืมเยี่ยมมาก
ก็อยากทำให้ถูกต้องนะแต่ว่าก็มาช้านิดนึงขอขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ
มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ที่ให้กำลังใจดีมาก
ค่ะดิฉันสุพนีภูลเขตวิทย์จากจังหวัดอุทัยธานีค่ะขณะนี้ดิฉันได้มาอยู่ที่ หน่วยเลือกตั้งหน่วยที่หนึ่งตำบลหนองยะป้อง ขณะนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะขณะ ตอนนี้
สวัสดีค่ะดิฉันชวนชื่นละอองค่ะอยู่อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีตอนนี้ดิฉันได้ มาอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งที่หกตำบลหมู่หมู่หกอำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรีนะคะตอนนี้คนมาเลือกตั้งกันมากมายเลยค่ะ บังเอิญมีเหตุการณ์น่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งมีผู้มาลง คะแนนลงมติลงมติค่ะแล้วทีนี้ท่านได้ลืมเงาะเอาไว้ค่ะตกกระจายหมดเลยค่ะ
วิทยาแสงสว่าง รายงานจากหน่วยเลือกตั้ง อำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี ขอรายงานเบื้องต้นว่า ยังไม่พบ สิ่งผิดปกติ